สวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็มาอยู่ในวัดของไอ้ บ้านกลางนะครับ มี ประเพณีบุญพระเวสบุญเทศมหาชาตินะครับ ตอนนี้ ไอ้เที่ยงคืนกว่าครับ ก็มี ผู้เฒ่าเพิ่นมาเฮ็ดพิธี ไอ้ รอบโบสถ์ครับตอนนี้ ก็คือว่า เป็น พิธีของชาวพุทธนะครับแต่สมัยโบราณ ก็เป็น ประเพณีที่สืบต่อกันมานะครับของ ศาสนาพุทธนะครับ ก็ มื้อนี้ครับก็ มีหนังกลางแปลง มาฉายนำ บรรยากาศแบบบ้านๆหลายคนอาจสิบ่เคยเห็น หลายคนอาจจะยังจำได้อยู่ ไปย้อน วันๆกับผมเลยครับ ไป เนี่ยครับ ทั้ง ประเพณีทั้งมี หนังกลางแปลงครับหนังกลางแปลง ยังจำ บรรยากาศแบบ วันๆได้บ่ครับ นี่ เป็นประเพณีของชาวพุทธ ที่เฮาสืบต่อกันมาครับ เป็นรุ่นต่อรุ่น แล้วก็มีหนังกลางแปลงมาฉาย หาเบิ่งยากครับซุมื้อนี้หาเบิ่งยาก โอเคครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน็อกฮันแนล เด้อครับขอบคุณครับ